ซีรีส์ on แล้ว ขอสามคำให้คนข้างๆหน่อย แล้วก็พอพูดปุ๊บคนข้างๆให้ทำท่าตามคำนั้น
อ
อ๋อได้คืรับ
ม ครับ ซีรีส์ on แล้วอืม ไม่ธรรมดา
เฮ้ย
เออ
ๆทำท่าไหนครับ ไม่ธรรมดาทำท่าไหน
ผมไม่ได้เท่นะครับความเท่มันติดผมเองครับ
เฟิร์สให้ข้าวตังหน่อยครับ
สามคำหลังจากซีรีส์ on แล้วให้คุณเหรอ ดูต่อไหม
อะไรนะลูก
ดูต่อไหม
ดูทำไม
เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่
ถ้าดูดูสิมีอีตั้งสิบสอง อี พี ใช่มีตั้งสิบสอง อี พี ก็ต้องช่วยกันดูนะทุกคน
อ่ะ ไอเอาใหม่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 
อ่ะอ่ะ
สามคำหลังซีรีส์
เออ
on จบให้คุณ
อืม
ใจสั่นไหม
หมายถึงเขา
เออ
ถามเขา
หมายถึงทุกคนที่ได้ดูครับว่าดูแล้วเป็นไงตื่นเต้นไหม
อืม ครับ
ทำท่าหน่อยสิใจสั่นไหม
ใจสั่นครับใจสั่นแล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องใจสั่นเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
ผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์ Heart Killer ครับ on ทุกวันพุธเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องจี
ครับ
เอ็ม ยี่สิบห้าครับ
ครับแล้วก็เป็นเวอร์ชัน uncut ครับสามทุ่มครึ่งที่แอป iQIYI ที่เดียวเท่านั้นครับแล้วก็มีเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ด้วยครับ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณครับ